กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงภูก็จะขอมาพูดถึงความเคลื่อนไหวในคดีของน้องชมพู่กันสักหน่อยนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับทางตำรวจได้นำตัวพยานอีกหกคนนะครับไปเข้าเครื่องจับเท็จในวันนี้นะครับวันที่ สิบแปด มกราคม หกสี่ ที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับจังหวัดปทุมธานี ซึ่งพยานที่กำลังจะเข้าเครื่องจับเท็จนะครับทางตำรวจก็ได้นำตัวมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ ซึ่งก็จะมีพระอธิการบุญมานะครับเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอก ครูบารัตน์นะครับ แล้วก็มีนางดอนนะครับพ่อแบม แล้วก็เด็กชายก๊วยเจ๋งนะครับลูกของน้าเสริม แล้วก็ผู้หญิงชาวบ้านกกตูมอีกคนหนึ่งนะครับแต่ไม่ทราบชื่อ ซึ่งผู้สื่อข่าวของช่องแปดนะครับก็ได้บอกนะครับว่าพยานกลุ่มนี้ถือว่าเป็นพยานสำคัญด้วยนะครับ และพบว่ากลุ่มนี้อยู่ในช่วงเวลาที่สำคัญด้วย ซึ่งอยู่ในช่วงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภานะครับปี หกสาม ที่ผ่านมา ซึ่งในพยานกลุ่มนี้นะครับก็อาจจะเคยเห็นพฤติกรรมบางอย่างของคนใกล้ชิดบางคน ซึ่งดูแล้วเหมือนมีพิรุธ ซึ่งทางผู้สื่อข่าวนะครับก็ได้บอกนะครับว่าการเข้าเครื่องจับเท็จจะเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่ตำรวจนะครับจะนำไปประกอบสำนวนคดีด้วยนะครับ โดยจุดประสงค์ก็เพื่อยืนยันว่าจริงตามที่ตำรวจสันนิษฐานหรือไม่นะครับ หรือไม่ก็เป็นการหักล้างของข้อมูลของคนที่เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ และผู้สื่อข่าวนะครับก็ยังได้บอกนะครับว่ามีคนคนหนึ่งให้การไม่สอดคล้องกับพยานในช่วงเวลาของน้องชมพู่ที่หายไปในช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงสิบเอ็ด นาทีถึง เก้าโมงสี่สิบเก้า นาทีนะครับ โดยพยานมีการยืนยันนะครับว่าพบผู้ต้องสงสัยในช่วงเวลานี้ แต่อีกฝ่ายบอกไม่ใช่นะครับ และได้มีการอ้างว่าพยานจำเวลาผิด และในช่วงบ่ายที่มีชาวบ้านนะครับค้นหาบนภูเหล็กไฟ พยานก็เห็นผู้ต้องสงสัยนะครับ วิ่งสวนลงมาจากเขาท่าทางดูมีพิรุธ แต่อีกฝ่ายยืนยันกับตำรวจว่าไม่พบพยาน ทั้งนี้นะครับ พยานบางคนที่เป็นชาวบ้านก็บอกว่า ไม่ได้กล่าวอ้างลอยๆ มีหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอด้วย ซึ่งหลักฐานดังกล่าวก็มอบให้ตำรวจไปแล้ว ซึ่งผู้สื่อข่าวนะครับก็รายงานว่าหลังจากทิศทางการสืบสวนหลังจากนี้นะครับ จะเป็นการเอาอีกคนมาจับผิดผู้ต้องสงสัย เหมือนกับว่าผู้ต้องสงสัยนะครับ ดูพูดสวนทางกับความเป็นจริง ก็เลยเอาอีกหนึ่งคนมาจับผิด และนี่ก็เป็นข้อมูลที่ทางช่องแปดนะครับ เขาเอามารายงาน ซึ่งจะเป็นข้อมูลจริงหรือยังไงนะครับ เราก็คงต้องรอความชัดเจนจากทางตำรวจถึงจะดีที่สุดนะครับ และเชื่อว่าหลังจากพยานอีกหกคนนี้เข้าเครื่องจับเท็จนะครับ ก็คงจะมีความคืบหน้ามากกว่านี้ อย่างที่บอกนะครับว่าจับได้นะครับ แต่อย่าจับแพะมาก็แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ